กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนู แพนเค้กกล้วยหอมหม้อไฟฟ้า มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกล้วยหอม แป้ง ไข่ไก่ และก็ยาคูลท์ค่ะ เริ่มแรกก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆบดกล้วยนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะมีเครื่องมือในการบดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ บดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่นมลงไปค่ะ นมนะคะสามารถใช้เป็นนมรสจืดก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ค่อยๆใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเหลวเกินไปก็เติมแป้งนะคะ แต่ถ้าหนืดจนเกินไปนะคะ ก็สามารถเติมนมได้ค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งเค้ก หรือว่าแป้งขนมปังนะคะ ถ้าใครชอบแบบเหนียวนิดนึงนะคะ ก็แนะนำให้เป็นแป้งขนมปังค่ะ ก็จะมีความหนึบๆเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อหม้อเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เกลี่ยเนยให้ทั่วๆหม้อนะคะ ที่วันนี้ใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเด็กหอเนี่ยถ้าใช้แบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่แป้งแพนเค้กลงไปค่ะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ช่วยเกลี่ยนะคะ ให้เขาบางลงนะคะ เพราะว่าจะได้สุกง่ายค่ะ ปิดฝานะคะ ก็จะช่วยให้แพนเค้กสุกง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเริ่มมีฟองอากาศขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ตะหลิวกลับด้านได้เลยค่ะ แล้วเราก็คอยดูนะคะว่าอีกด้านสุกหรือยังนะคะ เมื่ออีกด้านสุกเรียบร้อยก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ